ปีหน้าช่องสามเตรียมทวงบัลลังก์คืนละครบุษบาตาคลีภาคต่อกรงกรรมคาด fitting นักแสดงใหม่หลังประสบความสำเร็จมาแล้วทุกเรื่องสำหรับละครในนวนิยายจักรวาลนครสวรรค์ทั้งสุดแค้นแสนรักกรงกรรมทุ่งเสน่หาและวาสนารักล่าสุดจุฬามณีนักเขียนดังเจ้าของบทประพันธ์ดังกล่าวก็รายงานว่าบุษบาตาคลีหนึ่งในนิยายดังของเซตจักรวาลนครสวรรค์เตรียมมาโลดแล่นผ่านหน้าจอทีวีเป็นเรื่องล่าสุดแล้วโดยทางช่องสามกำลังจะหยิบบทประพันธ์เรื่องนี้มาสร้างเป็นละครแต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าใครจะมารับบทเป็นพระนางของเรื่องสำหรับบุษบาตาคลีเป็นเรื่องราวชีวิตของบุษบาลูกสาวหนึ่งในแก๊งนางฟ้าตาคลีในกรงกรรมซึ่งประกอบด้วยประนอมติ๋มเรนูและหวานโดยบุษบาเป็นลูกสาวของหวานหวานเป็นคนตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า การเข้ามาของทหารอเมริกันหรือทหาร จี ไอ ในช่วงสงครามเวียดนามทำให้อำเภอเล็กๆในชนบทอันห่างไกลแห่งนี้แปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโรงแรมบ้านเช่าร้านอาหารผับบาร์แสงสีต่างๆผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาทำอาชีพรับจ้างและงานบริการโดยเฉพาะธุรกิจค้าประเวณีจนคนตาคลีถูกตาหน้าว่าเป็นเมืองแห่งผู้หญิงบริการมาตลอดหลายสิบปีจึงมากแม่ชาวเน็ตเว็บดังลือให้หึงผลงานการแสดง comeback ของนางเอกสาวแมทภีรนีย์หลังห่างหายหน้าจอไปยาวนานกว่าสามปีอาจจะเป็นบุษบาตาคลีละครที่สร้างจากหนึ่งในนวนิยายดังจักรวาลนครสวรรค์สุดแค้นแสนรักกงกรรมทุ่งเสน่หาและวาสนารักของจุฬามณีซึ่งหากว่าเป็นเรื่องจริงจะถือว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถด้านการแสดงของสาวแมทไม่น้อยโดยบุษบาตาคลีเป็นเรื่องราวชีวิตของบุษบาลูกสาวหนึ่งในแก๊งนางฟ้าตาคลีจากเรื่องกงกรรมซึ่งประกอบด้วยประนอมติ๋มเรนูและหวานโดยบุษบาเป็นลูกสาวของหวานซึ่งหวานเป็นคนตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า การเข้ามาของทหารอเมริกันหรือทหาร จี ไอ ในช่วงสงครามเวียดนามทำให้อำเภอเล็กๆในชนบทอันห่างไกลแห่งนี้แปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโรงแรมบ้านเช่าร้านอาหารผับบาร์แสงสีต่างๆผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามาทำอาชีพรับจ้างและงานบริการโดยเฉพาะธุรกิจค้าประเวณีจนตาคลีถูกตาหน้าว่าเป็นเมืองแห่งผู้หญิงบริการมาตลอดหลายสิบปี